เดี๋ยวแล้วครับทุกท่านครับพี่น้องที่ต้องการปุ๋ยนะครับอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวตะวันส่งถึงที่นะครับเดี๋ยวไปส่งลูกค้านาคอกครับเนี่ย เพราะว่าเขาจะใส่ครับมันมี17นะ17ใส่มะเขือลูกขาวครับตัวในตัว633เนี่ยใส่ตัวลิ้นเขียวครับนะลูกค้าที่สั่งก็สามารถสั่งติดต่อตัวได้นะครับแต่อยู่ใกล้ๆตัวส่งให้ครับแต่อยู่ไกลก็บอกเพิ่มเลยครับสวัสดีครับ
อย่าต่างหาก
อันนี้ต่างหาก
ครับ ปุ๋ย17ลงแล้วอันนี้17ตราขุนศึกเนี่ยใส่มะเขือเนี่ย
อันนั้นใส่ถั่ว
ตรงนี้ ใช่ครับอันนี้ใส่ถั่ว633ใส่ถั่ว เสื้อหนึ่งตัว
โอเค
อันนี้ส่งที่
อันนี้ใส่ถั่ว
อันนี้นาคอกเนาะ ถ่ายรูป
ร้านมันร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้ รางแคนเน่า สามแยกรางแคนเน่าซอยตุลหลวง37 เลยผู้คายนิดหน่อย
ปากซอย
เลยผู้คาย
เลยขายขึ้นไปอยู่ซ้ายหรือขวา
ใช่ใช่ จะเลยผู้คายไปทางขวา เลยผู้คายไปนิดนึงทางขวา
ถ้าตีจากทุ่งหลวงไปนะ
ใช่ครับเตียทุ่งหลวงทางซ้าย
ซ้าย อยู่ซ้ายมือ
ทางซ้ายมือก่อนถึงผู้คาย
ไม่ถึงสมมติว่าไม่ใช่ออกทางหนองกระจร
เอาจอเนี่ยทางขวา
หนองกระจรอยู่ฝ่าทางนู้น
ใช่ขวาทางนู้นตรงตึกแถวจะตึงอ่ะ เลยไปนิดนึงตรงร้านชำตาโตเกียวอ่ะ
แค่นองกระจรก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายขึ้นไปแล้วฟังอยู่ฝั่งขวามือ
พอดีนะลูกค้าทำหาร้านนะ นี่บ้านนาคอกเนาะ นาคอกนะ